ตอนนี้ก็เอารถมาล้างอยู่ในลำตะคองนะครับนี่เฮียหนุ่มพี่เกียงครับเมื่อกี้ขึ้นเขามาแล้วรถเลอะครับรถเลอะ
รถรถรถครับรถรถรถ
ล้างเลยครับนี่
ทางดีเดี๋ยวจอดเซเว่นต่อ
เออ ได้เยอะหรือยังลูก เกือบเต็มแล้วมั้ง ไม่ทริปแห่งปีทริป
จมไปถึงนี่เลย
แค่แค่บอกถ้าไปก็เร่งดับไปก็เร่งดับ
ก็ลงไปช่วยพี่เกียงเสร็จถึงนี่
ไม่ไม่ก็บอกไงว่าว่ารถเขาจมน้ำในครึ่งคัน
น้ำมาถึงนี่
เออก็การันตีแล้วเขาการันตีแล้ว
เขาเคลมไงครึ่งคัน
เออเป็นไงล่ะเมื่อ
ครึ่งคันจริงๆ
เมื่อกี้ยิ่งกว่าครึ่ง
เปียกมัด เดี๋ยวเอาไปจ่ายค่าอาหาร สุดยอดเลยว่ะพี่เกียง
ตายตาย
มาได้ไงวะ
ต่อยด่าที่หมายเลยเนี่ย
สุดยอด
เล่นทั้งแทงเลย
มันเฮ้ยแต่พี่หน่อยมามันกูนี่
รับรอง
โอ้ยพี่เกียงไม่มีค่าเลย
คนตลอดทางแน่นอน
สุดยอด